คู่นี้ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันเลยครับ ขวานเพชร ส.สุวรรณภักดีนี่ชื่อจริงว่านายสมัครนิพันธ์รำนะครับยี่สิบแปดปีจากบุรีรัมย์เกียรติประวัตินี่โอ้โหเยอะแยะมากมายครับเป็นแชมป์มวยรอบ ซี พี เงินล้านคนแรก และอดีตนี่ก็เป็นแชมป์ของสนามมวยลุมพินีด้วยนะครับในรุ่นแบนตัมเวท มีอัยการสมพงษ์สุวรรณภักดีครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็อดีตสสอัธวิทย์สุวรรณภักดีเป็นผู้จัดการนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกสวนนะครับก็อยู่แถวประชาอุทิศหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งนะครับมีชนะแปดสิบสองแพ้สามสิบเอ็ดเสมอสอง หลังๆมีชนะน็อกเพชรนาคินวอสังประภัยยกแรกชนะคะแนนยอดมนต์ดำไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็ล่าสุดนี่แพ้คะแนนให้กับซีจา ที บี เอ็ม ยิมครับ ส่วนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเทพนิมิตสิทธิ์มนชัย มานักมวยคนนี้นี่ดูแล้วครับ แผ่นหลังไม่มีที่ว่างครับชื่อจริงว่าอดุลคำไขนะครับสามสิบปีครับ จากกาญจนบุรีครับมีพลตำรวจเอกมนชัยศรีประเสริฐเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คุณภูลศักดิ์ศรีประเสริฐเป็นผู้จัดการนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยนักมวยในดวงใจก็ต้องเป็น เนอเพชรฆาตครับหลังๆนี่ก็มีแพ้คะแนนให้กับเทวาริศราวัยมวยไทยล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนให้กับซีจา ที บี เอ็ม ยิมครับ
นี่แหละครับก็ คู่นี้นะครับใครเป็นโรคหัวใจก็ห้ามดูเด็ดขาดเลยเพราะว่ารุนแรงแน่นอนนะครับวันนี้ยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโว่นะครับสัญจรมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับจันทบุรีต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดสิบเก้าสาขาสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็ในช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นของไฮลักซ์รีโว่ดาวต่ำเพียง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทรวมผ่อนสบายเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง Exclusive นะครับก็โตโยต้าแคร์ด้วยนะครับก็รีบๆซะเลยนะครับรีบๆจองซะเลย
เอาละครับนี่แหละครับคู่เอกนำรายการโอ้โห ประเภทที่เหนียวด้วยกันครับหนังเหนียว แหมอาจารย์นี่เต็มหลังหมดเลยครับโอ้โหเอาละครับเอาละครับจ่อทักทายไปก่อนถ้าช่วงล่างของขวานเพชรนี่ไม่แกร่งไม่หนึบเหมือนไฮลักซ์รีโวอาจจะระเบิดนะครับนี่ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่เตะขาต่อยหมัดน่ากลัวอีกคนหนึ่งในยุคนี้เลยครับเทพนิมิต
นี่นะครับวันนี้นะครับก็มาอวดแฟนมวยเลยทีเดียวต้องขอบคุณนะครับประธานเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นคุณวิรัตหรือเสียเนานะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดเสียตังค์แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าศูนย์บริการซ่อมมีถึงสิบเก้าแห่งรับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับยังไงก็ ต้องไฮลักซ์รีโวแน่นอนที่สุดเลยทีเดียวนะครับ
พูดถึงโปรแกรมในสายเพชรยินดีแล้วก็มีให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันต่อเนื่องเลยนะครับศุกร์นี้ก็ไปเจอกันที่หาดใหญ่ครับจังหวัดสงขลาดูศึกยอดมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน ซี พี เอฟ โอ้ยอดมวยไทยมาชกให้ดูฟรีๆเลยครับแบบสามยกเพชรดำนี่ค่าตัวแสนกว่าครับ
อ้าว
แหมได้ดูฟรีเลยครับน้าหมิงครับ
อ้าวเป็นมวยร่างกายสดใสมากเลยนะมวยไทยสี่คนต่างชาติสี่คนผู้ชนะนี่ต้องต่อยถึงเก้ายกนะครับรับรถไปเลยทีเดียวอ้าวเรามาพูดคุยกันให้แฟนได้รับรู้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะครับเอามาบนเวทีหลักๆฝ่ายแดงขวัญเพชรน้ำเงินเทพนิมิตพลาดนี่ถึงหาม แล้วก็ถึงแตกนี่รอทุกอย่างทั้งศอกทั้งหมัดนะ แน่นอนนะครับเอา วันนี้แข็งแกร่งเอาขาก่อนเดี๋ยวยางระเบิดไม่เอา
โอ้เจาะน่ากลัวเลยครับเทพนิมิตซ้ายเจอกับซ้ายพลิกประวัติดูแล้วนี่กางเกงน้ำเงินชนะมาสามครั้งเลยครับ
โอ้โห
ยังไม่เคยแพ้
โอ้โห มาต้นๆนี่อันตรายเอ้าขาเจาะยางก่อน ยางระเบิดไม่เอานะครับต้องยางดีแกร่งทุกทั่วแผ่นทั่วแผ่นทุกอย่างไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องโตโยต้านะครับมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนี่แน่นอนที่สุดคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์เลยทีเดียวศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้านะครับเอาเมื่อโอ้โดนหนึ่งสองไปแล้วนะครับขวานเพชร
โอ้โหแต่ละเม็ดแต่ละดอกของเทพนิมิตครับนี่แหละครับค่ายมวยสิทธิ์มนชัยไม่เคยขาดครับมวยอาวุธหนักในอดีตพรเสน่ห์ตอนนี้เทพนิมิต
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหเจาะยางก่อนเลยทีเดียวขวานเพชรถ้าไม่ใช้เรเดียนดีๆเนี่ยเสร็จแน่นอนเทพนิมิตแกเจาะยางเลยทีเดียวนี่นะครับแล้วก็ในวันที่สามสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ซอกราวนะครับเพชรดีอะคาเดมี่กับนักมวยชาวอุซ เบกิสถานด้วยและอีกคู่หนึ่งเป็นการชิงแชมป์มวยไทยของ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เพชรมรกตวอสังประภัยในค่าตัวเรือนแสนเลยอ่ะชกกับนักมวยชาวยูเครนแล้วก็มวยมวยมาราธอนนะครับสามยกนักมวยไทยสี่คนแล้วก็ต่างชาติอีกสี่คนด้วยครับ
โอ้โหไม่ดูถือว่าผิดเลยนะครับเพราะว่ารายการนี้นี่ดูฟรีไม่ต้องเอาตังออกไปเลยครับไปดูฟรีๆโอ้ยโดนหมัดแม่นี่แหละครับหมัดของเทพนิมิตยังไว้ใจไม่ได้ครับ
โอ้โห
ขวานเพชรเผลอไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่คู่เอกวันนี้นะครับโอ้อวดแฟนเลยนะครับจัดแบบอวดแฟนเลยนี่ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้าโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขายี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการมีถึงสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปี ศูนย์ สอง หก หก สองนะครับหก ห้า ห้า ห้าขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากโตโยต้าเคมอเตอร์
จัดที่ไหนคนก็แน่นที่นั่นครับแล้ววันนี้พี่น้องจังหวัดจันทบุรีนี่ไม่หนีไปไหนเลยครับคู่เอกจ้องกันตาเขม็งเพราะว่ามีโอกาสลงเปด้วยกันเดินแล้วครับขวานเพชรแหมวันนี้จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับสามครั้งที่ผ่านมานี่แพ้อย่างเดียวแต่ว่าแพ้แบบว่าสนุกเอาละครับวงในเริ่มจะเสียบเริ่มจะตีได้แล้วเสียบอีกที โอ้แต่ว่าอย่าเปิดหน้านะครับเพราะว่าเทพนิมิตโอ้ยโดนศอกแล้วครับ
อ่า
มา
ไม่มีใครกลัวใครแล้วคู่นี้ไม่มีใครกลัวใครไม่มีใครกลัวใครเอาฟันแหกไม่แหกแหกไม่แหกแตกไม่แตกเอาเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปเอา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 วิ ดูเดือดเลือดเลือดพลาดเลือดพลาดโมโหแล้วขวานเพชรอย่าเอียงอย่าเอียงศอกมาเอา ศอกมาแล้วขวานเพชรบูดเอาศอกไปโอ้โห
ตามคาดเลยครับว่าคู่นี้นี่มีแผลแตกแน่และตอนนี้ขวานเพชรมีแผลแตกแล้วครับหางคิ้วโอ้ยหมัดขวาซ้ายเหวี่ยงแต่ละทีนี่แกเหวี่ยงมาจากกาญจนบุรีโดนอีกแล้วครับหมัดอัปเปอร์คัต
โอ้โหต
ต้องต้องยกการสูงหน่อยครับ
ก็ต่อยแบบโหดเหี้ยมเลยอ่ะแตกแล้วนะแตกแล้วนะคุณหมอคุณหมอแตกแล้วนะคุณหมอนี่นะมวยแตกแล้วนะเอ้าโอ้ยเลือดเลือดโกรกเลือดโกรกนี่นะครับยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโวต้องดูเดือดเลือดพล่านอย่างนี้เอาเทนิมิตเทนิมิต แม่แตก เลือดอาบเข้าตาด้วยนะครับแม่ก็เจาะยางแล้วเจาะยางอีกด้วยแม่ขาก็จะเจ็บด้วยนะครับทางขวานเพชร
โอ้นักมวยคนไหนเจอกับเทพนิมิตนี่ไม่เจ็บตัวถือว่าแปลกเอาขาขานะหมิง
โอ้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  โอ้ยโอ้ย
ขาเป็นไรนะหมิง
โอ้ยโอ้ยขาผมไม่เป็นขาขวานเพชรนะทีขวานเพชรขวานเพชรขวานเพชรเอา
โอ
เอ้า
ยระฆังช่วยไว้ก่อนเอาพักก่อนนะครับ
เตอร์โทรศัพท์ไปที่ศูนย์สองแล้วก็หกหกสองนะครับหกหกห้าหกห้าห้าห้านะครับ โทรศัพท์ไปที่ศูนย์สอง หกหก หกหกสอง หกห้าห้าห้าศูนย์บริการได้รับรางวัลมาตรฐานไคเซ็น
อยากจะรู้ผลก็ติดตามได้นะครับทางหน้าหนังสือพิมพ์มวยสยามรายวันเอาอีกแล้วครับช่วงล่างช่วงล่างมีปัญหาแล้วครับน้าหมิง
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปแล้วไปไม่ไปเนี่ยโอ้ยางแตกแล้วยางแตกแล้วโอ้ ฮุกขวาหมัดนี้หมัดเดียวเลยนะครับโอ้ขวานเพชร โดนหมัดโอ้โหแต่ว่าหัวใจนี่ต้องยอมรับเลยพันเปอร์เซ็นต์ขาขวาก็เจ็บหมัดก็โดน ถ้าจะไม่รอดแล้วนะครับไม่รอดแน่นอนจริงๆเพราะว่าโดนเตะอย่างนี้นะครับวันนี้มาแบบเจ็บมากเลยนะครับ
โอ้โห น็อกอีกแล้วครับเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยเจอมาสี่ชนะสี่น็อกไปสาม คงต้องเลิกต่อแยกันครับกรรมการชูมือให้กับเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยครับ เป็นฝ่ายชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับยกสาม โอ้ยดูจริงครับคนนี้ดูภาพช้าครับนี่งับอัปเปอร์คัตมาก่อนแล้วก็แทงไปที่หน้าขาแต่ว่าหล่นด้วยฮุกขวาครับ แม่แกก็พยายามจะยกบังช่วงล่างแต่ว่าลืมปิดบนแต่ช็อตจบนี่โอ้ยางระเบิดครับ โอ้ยางระเบิดครับเจ็บตัวเลยครับบนก็โดน ล่างก็โดน โอ้โหบอบช้ำเป็นนักชกที่ใครก็ผ่านยากครับสำหรับราชาน็อกเอาท์ เทพนิมิตสิทธิ์มนชัย พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามมวยคู่ปิดท้ายครับ